วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการรักษาอาการของปลาตกเลือดนะครับ หรือว่าการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ เป็นยังไงครับ เรามาดูกันครับอ่าหากปลาของคุณนะครับมีอาการแบบนี้นะครับ ที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือแบคต้านั่นเองนะครับนี่แบคต้าตัวนี้ช่วยอะไรบ้างนะครับ ช่วยเรื่องของแน่นอนการตกเลือดเอ่อการติดเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับ มีอาการตาโปน ตาขุ่น เกล็ดพองนะครับ ใช้ได้นะครับ มีจ้ำแดงๆ มีอะไรแบบนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ผลิตมาสำหรับปลาโดยเฉพาะ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ห้าซีซี หรือว่าครึ่งฝานะครับ ต่อน้ำ ห้าสิบ ลิตร ใช้ติดต่อกัน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ เอาน้องปลาลงไปในตู้พยาบาลของเราใช่ไหมครับ แล้วก็อ่าเนี่ยครับ เปิดแบคต้าใส่เข้าไป ใช้ เจ็ด วันเนาะ วันแรกก็เทลงไปนะครับ เสร็จปุ๊บวันต่อมานะครับ เราก็เปลี่ยนน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วน้องปลาของคุณนะครับ ก็จะค่อยๆอาการดีขึ้นตามคลิปนี้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับแบคต้าสามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีทาง Shopee Lazada นะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ก็จะใช้เป็นวิธีการ inbox เข้ามานะครับ inbox เข้ามาทางข้อความนะครับ ทางเพจนะครับ เฮฮาปาร์ตี้ ทาง TikTok ทางเอ่อ ไลน์ Official ก็ได้เลยนะครับ แอท เฮฮาปาร์ตี้ นะครับ มี at sign ข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ